กราบสบายดี กราบสวัสดี FC ทุกท่านเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับช่องก๊อปปี้คือเก่าเนาะพี่น้อง ก๊อปปี้ก็สิไปหาย่างเลาะบ้านก่อนทุกคนเอ้ย เพราะว่าผู้เฒ่าในบ้านเฮานี่หนาวแฮงตอนนี้ ผิงไฟควันกุ้มทีบแถวเฮือนนะ แต่ละคนก็ปิ้งนั่นปิ้งนี่กินเนาะ บรรยากาศบ้านๆ บ้านนอกเนาะ โพ ป้า อันนี้เพิ่นจามเอ็นขายเนาะทุกคน จามตับขาย
มันหนาว
อ๋อ นั่ง
สบายดี
สบายดีไหม เออ แถว
นั่งจามเอ็น
ฟ้าปิ้งเอ็นเพิ่นก็เตะดังขนาดทุกคนเลย
หนาวบ่ได้ไปไส
หนาวบ่ได้ไปไส เพราะว่าทุกคนก็บ่ได้ค่อยออกหากินเนาะ มันหนาวแฮง
ฝนตก ทั้งลมทั้งหนาว
หนาวอีหลีเด้อทุกคนเด้อ
อ้อยทั้งหมากหญ้า
ไปแต่ละเฮือนนะ อ๋อ เฮาก็ย่างเลาะบ้านเนาะทุกคนเนาะ บรรยากาศตอนฝนตกย่างเลาะบ้าน ผิงไฟเพิ่นว่า งัวควายเฮือนไผก็เลี้ยงเอาเด้อทุกคนเด้อ ป๊าด พี่น้องเอ้ย ผิงไฟสนั่น
มันจะบ่ได้เสียหญ้ายาก
ป๊าด ผิงไฟอีกแล้ว เฮือนหลังนี้ก็ผิงไฟพี่น้องเอ้ย
เออ เย็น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 
หนาว
มา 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 สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ผิงไฟพี่น้อง
หนาวแฮง
บรรยากาศบ้านนอกเฮาเนาะ
อากาศบ้านนอก ผิงไฟ
ผิงไฟ
มะขาม
เพราะมันลมมาเลยเนาะทุกคน
แม่น
สองมื้อเลยเนาะ
สองมื้อเลย
ป๊าด
หนาว บ่ได้เฮ็ดหยัง บ่ได้ออกไปไสมื้อนี้หนาว
เลาะหาผิงไฟแถวกลางบ้านเนาะเฮากะ
ออกไปไสบ่ได้มื้อนี้ ทั้งตกทั้งลม เย็นแฮง
มือจนสั่นเนาะทุกคนเนาะ
แม่น
แต่เฮือนหลังใดก็มีแต่ผิงไฟ โอ้ย เฮือนหลังนั้นก็ผิงไฟ เฮาก็สิได้เลาะหาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศบ้านนอกเนาะ
เอาเงิน
ซ่อนเสื้อแขนยาวสองโต
สองโตพี่น้องเอ้ย
เมื่อวานนี่สาม
หนาวแฮง
หนาวแฮง
นี่นี่เลย
เมื่อวานนี่ผิงไฟอยู่เบิดมื้อพี่น้องเอ้ย
แข้งขาแตกเบิดพี่น้องเอ้ย
เหงื่อแตกมันหนาวแตกย้อนผิงไฟพี่น้อง
บรรยากาศบ้านนอก บ้านนอกบ้านนาเฮา เฮาก็สิ ฝนตกริน ฝนตกเดือนหยัง เดือน 3 เลยเนาะ เดือน 3 เพราะว่าฮอดยามเดือน 5 เดือน 6 เดือน 6 เดือน 7 แล้วฝนบ่ตกเลย แล้วเว้นแล้วบ่ได้กะ
เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องเป็นคือทางนี้อยู่บ่
อยู่ หนาวคือกัน มี อยู่บ่ FC พระอาจารย์เพิ่นอยู่ ยังนี่แหละ ก็ตกคือกันเพิ่นว่าหนาว หนาวแฮง
ไปเฮือนใดก็ฟิงไฟเฮือนใดก็ฟิงไฟ
เฮือนใดก็ผิงไฟ บ่าวน้อยก็จักสิไปทางใดเนาะ
ไปซื้อของอะไรครับ
ซื้อของแล้วตายเถื่อหนาวก็หนาว
อู้ย หนาวเพิ่นว่า ไผก็มาผิงไฟโฮมกันสนั่นทุกคนเอ้ย
ซื้อมา ซื้อมา สิใส่ให้มันเลยมันก่อน
แต่เช้าเบเบอร์เจ้า
ได้หลายอยู่ตั๊กแตนน่ะ
โอ้ย ได้ประมาณนี้แหละ นี่ๆ กอบหนึ่งนี่แหละ
มีหลายก็ได้หลายแล้วคะแนนนี่
เออ ตั๊กแตนแดง
โอ้ แดง
บ่เต้น
คนภายในว่าสิไปเยี่ยมเมื่อคืนนี่หนาวแฮงบ่ไป
บ่ต้องไปเยี่ยม ไปเตะโลดนี่นะ
โอ้ มันหนาวทุกคนเด้
มันแรงไปบ่เนาะ
แรงให้เพิ่นไปแล้วมาแรง
หนาวอีหลีหรอ
ที่ก๊อฟถ่ายรูปนั่น
ไปแล้วก็
คัดของ ไปคัดของมันจากสามคนเนี่ยหาอะไร
ย่างเลาะบ้านเนาะทุกคนเนาะ เฮาก็มาเฮือนนี่ต่อเนาะ <coughs> โอ้ย บรรยากาศ โห ตกแฮงตามทางเนาะ ถนนหนทาง ถนนหนทาง มาเฮือนหลังนี้ก็ผิงไฟอีกแล้วทุกคนเด้อ มาเฮือนหลังนี้ก็ผิงไฟ โอ้ แล้วว่าเอาผิงไฟคนเดียวบ่นั่นน่ะ อะไร สิเพิ่นสิไปเฮ็ดหยังอะไรคือไถน่ะวะ เออ ไถสวนมันสวนเก่านี่บ่ ไถได้บ่เฮาวะ <laughs> บ่ได้ดอก รถไถน่ะ
ได้อยู่ดอก คันมันมันได้คู่
อ่ะ
ไถได้อยู่
โอ้ย แพ้ก็หนาวแฮงเนาะ บ่ไหว หนาวอีหลีหรอ หนาว บ่าวง่อยเพิ่นไปไสเนาะ
ไปทางไหน ไปทางไหน
ไปเบิ่งพี่น้องเพิ่นสิไปไถนาบ่ยังเนาะ หรือว่าไปไถสวนมัน ไปเบิ่งเพิ่นก่อน ว้าว บรรยากาศในบ้าน หนาว <laughs> หนาว ไก่สิตายเนาะหรือเปล่า ไก่น้อยบ่ได้ยัง ตายเบิด โอ้โธ่ ว่าง่อยเพิ่น หาเลาะผิงไฟแต่ละเฮือนเนาะ อุ้ย ผู้สิไปไถนาก็ไปไถนาบาดนี้ โอ้ย เฮ็ดแนวใดเด้พี่น้องเอ้ย ผู้สิไปไถนาก็ไปไถนา จะไถได้บ่นาน่ะ บ่ได้นะข่อยว่า เสีย อ้าวสิไปใส่พันในไสซะ เออ โอ้ เฮ็ดคือยามนาอีหลีพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิ <laughs> เพิ่นทดสอบเบิ่งดินเพิ่นว่า ฝนกำลังตกแล้วเพิ่นไปเฮ็ดแล้วทุกคนเอ้ย มาเฮือนหลังใดก็ต้องไปไถไฮ่ไถนา หาเลาะเบิ่งเบิดนะทุกคนเอ้ย ในบ้านเฮานี่ ผิงไฟคู่เฮือน คู่หลังเฮือนเลย บ่าวง่อยเพิ่นก็มาผิงไฟอยู่พี้
นั่งผิงไฟกินน้ำมะขามหมดแล้ว
ป้าพี่น้องเอ้ย นั่งผิงไฟกินน้ำมะขามเพิ่นว่า กินได้กว่าน้ำมะขามนะ
กินอยู่บ่ยูทูบ
เอาเลย โอ้ยนะ
ไถที่เฮาไถนานี่ว่า เฮาอะนะ
ว่ายังว่ายังป้านคู่ป้านคันวะ
ช่วงที่ปลูก ยกร่องเลย
เออ ไถคือหน้า ไถขับรถนะ เป็นไปเลย
ข่อยว่าเจ้าไถบ่ได้ดอก เชื่อข่อยนี่ มันดินแข็ง
โอ้ย ใช่ ไม่มีไถบ่ได้ คนก็มาห้ำให้เลยเด้
ว่าแหละ
ได้ก็ต้องได้
ไปลองซะก่อน
<laughs>
ลอกแล้วบ่เพื่อน
เล่น
มึงเนาะ เล่นโทรศัพท์มึง มึงบ่ละเพิ่นนี่
<laughs>
ป้าไหนพ่อจะไปไถกับบดเปิด ขนาด
ผมลองครับ ลองไถนาทุกคนเลย ข่อยย่านไถบ่ได้ ข่อยย่านมันแข็ง
เอาไปไถน่ะ
เอาเรื่องไถไปนะเฮ้ย ครับ
ลอง ลองมันเขาได้ดิ
คนจะเหม็นไหลลงไปเถอะ ลงหมดลงของมืออยู่แล้ว
อ่ะ
มันคืออ่อนๆ เอาไว้ มันก็บ่ได้แข็ง
เออ ดิน
ได้ เราจะไปลองในหน้าบ่
ลองเนี่ยไว้ บ่เขา
ลองเกตข้องเก่าแล้วนี่
โอ้ย จะสิไปไถเห็นยังบ่
จ้า มันก็บ่เขา แข็งมาแข็ง
ว้าเจ้า หนาวบ่หนาว ใช่ว่าบ่ง่อย มึงบ่เอามาหมกน้ำขามหลายๆ นี่กู
หมกบ่ได้เลย ผมมีกำกับ
โอ้ย พี่น้องเอ้ย เพิ่นสิไปไถไฮ่ไถนา ไถแก้หนาวบ่ว่าแหละ เพราะเจ้าสิไถได้อยู่บ่ ฝนตกค่อยๆ หนึ่ง
มาลองเบิ่งพี่น้องเฮา
<laughs> ปีนี้เพิ่นคือมาหาวแท้เนาะ ปีนี้เนาะ หาวอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย หาว หาวแฮง
ตกไวเลย
ฝนตก ฝนตกแต่เดือน 3 ก็เลยหาว ไปแล้วพี่น้องเอ้ย ข้อยย่านไถบ่ได้แล้วพากันกลับมาอยู่เด้ เนาะ บ่าวง่อย ไปไถสวนมันพี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่าไถนาดอก ไถสวนมันเพิ่น ไถสวนมัน